วิวให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ มื้อนี้เฮ็ดขนมผักกาด 20 กิโลค่ะ เฮ็ดแจกพี่แจกน้องเพิ่น เต็มถาดเนี่ยค่ะ นึ่งในซึ้งนี่อีกค่ะ ซึ้งใหญ่ๆ นี่แหละ 20 โลค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยกิน บางคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกิน บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ ขนมผักกาดมีขายคือกันเด้อค่ะ ในตลาด เฮาเคยวิว เคยลงคลิปไปแล้วค่ะ นึ่งแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาไปทอด หรือว่าเอาไปผัดใส่ถั่วงอกเนาะค่ะ ขนมผักกาดนี่ผัดใส่ถั่วงอก ใส่ซีอิ๊ว เป็นเมนูอาหารได้อีกเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบเจ ถ้าบ่เฮ็ดเจเพิ่นก็สิใส่กุ้งแห้งเนาะค่ะ ถั่วลิสงกุ้งแห้ง สูตรของมันมีใบขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า ผสมแป้งข้าวเหนียวนิดนึง เพิ่นสิใส่ถั่วลิสงสดนี่ล่ะค่ะ เอามาต้ม ต้มแล้วแกะเอาเปลือกมันออก ใส่เห็ดหอม สูตรของเขาค่ะ แซ่บเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยกิน หอม เอาไปทอดแล้วก็หอมให้มันเหลือง ซื้อกินแพงเด้อค่ะ บ่แม่นถูกๆ เด้อค่ะนี่ ขนมผักกาดนี่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ด 20 โล เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดกินกัน เฮ็ดกินในครอบครัว แล้วก็แจกพี่แจกน้อง เพิ่นเป็นคนขยันเฮ็ดเนาะค่ะ พี่อยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่เที่ยงกำลังแล้วนี่ค่ะ กำลังแล้วหว่าง 5 โมง ยังนึ่งบ่ทันแล้วค่ะ ยังอีกชุดหนึ่ง อันนี้ชุดแรกค่ะ นึ่งไปแล้วนี่ แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ในยูทูบเพิ่นมีบอกมีสอนอยู่ นี่ค่ะ ทอดแล้วมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ตัดมาทอดนะคะ ทอดแล้วก็สิออกแบบนี้ หอมแซ่บเด้อค่ะ ขนมผักกาดทอด มีถั่วลิสง มีใบขึ้นฉ่าย แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ สูตรเพิ่นมีบอกอยู่แล้วเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย นึ่งเบิดแล้ว สองซึ้ง จบแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมผักกาดเต็มถาดเลย แซ่บๆ รสชาติแซ่บแล้วอร่อย ซิมแล้วเรียบร้อย กินแล้วเรียบร้อย ออกมาแซ่บ